ค่ะวันนี้มาอัปเดตราคาทองเปิดตลาดเช้าวันที่ 13 มกราคม 2564 นะคะ ซึ่งราคาทองเช้านี้นะคะ มีการปรับลดลงครั้งแรกนะคะ อยู่ที่ 100 บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ด้วยนะคะ ค่ะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา 9:26 น.ครั้งที่ 1 ราคาทองแท่ง 96.5 ขายออกอยู่ที่ 26,450 บาท รับซื้ออยู่ที่ 26,350 บาท ส่วนทองรูปพรรณ 96.5 นะคะ ขายออกอยู่ที่ 26,950 บาท รับซื้ออยู่ที่ 25,878 บาท 12 สตางค์ค่ะ ส่วน spot gold เช้านี้นะคะ มีการปรับลดลงอยู่ที่ 6.6 ดอลลาร์ค่ะ เนื่องจากได้รับแรงกดดันจากอัตราผลตอบแทนของพันธบัตรสหรัฐที่พุ่งสูงขึ้นค่ะ และ spot gold ล่าสุดอยู่ที่ 1861 ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 1860.392 บวกขึ้นอยู่ที่ 0.30% ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 30.008 นะคะ ลดลงอยู่ที่ 0.09% ค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของราคาทองรูปพรรณนะคะ ก็จะมีทองครึ่งสลึง 1 สลึง 2 สลึง หรือ 50 ตังค์ แล้วก็ 1 บาทนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จของแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับรุ่นและก็น้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละชนิดนะคะ ดูกันต่อในราคาทองออสสิริส ฮั่วเซ่งเฮง แล้วก็แม่ทองสุกกันเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง และราคาทองคำ .com ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ